ค่ะประเด็นโหนกระสือวันนี้นะคะได้ข่าวว่าตอนนี้คือร้อนแรงมากนะคะในโซเชียลของพวกเรานะคะกับประเด็นนะคะเช้านักร้องสาวคริสติน่าแซ่แต้นะคะประกาศเลิกแฟนหนุ่มหลังวิวาเหตุฝ่ายชายแย่งกันไม่ยอมรับซึ่งวันนี้นะคะเรานั่งอยู่กับโจทย์ของเรานะคะคุณคริสติน่าแซ่แต้และก็ทนายแตนนะคะส่วนอีกฝั่งนึงนะคะเป็นฝ่ายชายนะคะวันนี้นะคะจะมาเคลียร์กันให้ชัดคุณคริสติน่าแซ่แต้คะเหตุการณ์เรื่องราวมันเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทนายแตน
โน่นโน่น
อ๋อ
อันนี้ทนาย
อันนี้ทนายฝั่ง
ทนายแตนค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแหละค่ะ
ค่ะคือเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วคุณไม่ไม่เล่าให้ประชาชนฟังเหรอคะเขาทำอะไรคุณบ้างคะ
ค่ะ
ดิฉันนอนกลนค่ะดิฉันนอนกลนค่ะ
อ่า อ่าคุณนอนกลนนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ลองไปทำ sleep test หรือลองปรับปรุงตัวหรือลองอะไรกันให้มันคู่ชีวิตคู่มันดีขึ้นไหมคะ
คือเขาเล่นงานดิฉันลับหลัง ตอนนี้ฉันหลับ
เขาทำอะไรคะ
ตอนนี้ฉันแบบกำลังโชกอยู่แบบ แล้วเขาปูนขาวหยอดนะคะ แล้วสำลักเกือบตาย เกือบตาย
อืม
คือคุณทนายมองมองประเด็นนี้ว่ายังไงการที่เราหยอดปูนขาวนี่มันเป็นหมายถึงชีวิตไหมคะหรือ
ค่ะ มันหมายถึงชีวิตเลยค่ะและสิ่งที่ทุกคนเห็นการหยอดปูนมันคือหมายถึงการเอาชีวิตที่มันรอดมาได้เพราะว่าอะไรออกมารู้ไหมคะ
อะไรคะ
หอยหลอด
ใช่ แล้วมันออกมาตามรูหน้าค่ะ
แล้ววันนี้ที่เราจะมาฟ้องเขาทางฝั่งเนี้ยเราจะเรียกร้องอะไรให้เขาเคลียร์ยังไงกับเขาได้บ้าง
ดิฉันแค่จะมาฟ้องร้องเรื่องมรดกของเขาคือคืนหอยหลอดเขาไปค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่มันออกไปแล้วมันทำให้รูไม่ปิดสนิท
ใช่ ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคฝ่ายชายครับจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าว่าคุณเนี่ยมีการพยายามจะคิลลิ่งเขาเนี่ยโดยการหยอดปูนขาวเนี่ยจริงไหม
อันนี้ต้องยอมรับว่าจริงครับจริงครับเพราะว่าเหตุเกิดจากเขานอนกลน
เห็นไหมเสียงเขาหล่อมาก
ผมก็ไม่รู้เลยว่า
ไม่ให้ฉันรักเขาได้ไง เสียงเขาหล่อมาก
ทนายสนธยาทนายสนธยา
ผม ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงที่เกิดจากการกลเนี่ยมันออกจากรูจมูกหรือปาก
ค่ะ หรือรู
หรือ ใช่หรือรูหน้าผมก็เลยไม่รู้ใช้วิธีไหนผมก็เลยต้องเอาปูนขาวยอด
อ่า ลองดู
ทฤษฎีจาก Google เลยเตียงเปียกทุกวันเลย
หลอด แล้วอย่างนี้คือคุณทนายคือหอยเอาไปทำอะไรตอนนี้ลูกความของคุณเอาหอยไปทำ
เก็บเก็บไว้เป็นหลักฐาน จริงเราต้องบอกว่าพี่สุดหล่อเขาเนี่ย
ค่ะ
เช็คทำการเช็คว่าเสียงกรนนั้นเนี่ยมันมามันมาจากทางไหน
ครับ
แฟนเขาถึงเสียชีวิตตอนเขาเรียกว่าอะไรนะนอนไหลตาย
ยังไม่ได้เสียชีวิตยังไม่ได้เสียชีวิต
ไม่แบบเขาเขาเกิดความสงสัยไง เขาเช็คดูว่าเอาลองหยอดดูซิตรงนี้ยังไง
อ๋อ
อืม
จมูกเป็นยังไงปุ๊บปุ๊บอ๋อสรุปว่าเสียงกรนมันมาจากรูหน้า
ใช่ และคิดดูตั้งสองปีที่เขานอนกลน
เออ
ยังหยอดไม่ครบเลยแต่ละรูอ่ะ
อุ้ยแล้วจริงหรือเปล่าที่คุณบอกเขาว่าเขาไม่ดูแลตัวเอง
อันนี้เรื่องจริงครับ
คุณดูจากอะไรทำไมเขาคุณถึงรู้สึกว่าเขาไม่ดูแลตัวเอง
แค่เงาก็รู้เลยตอนเช้านี้โดนแดดไม่ได้นะ
แล้วเขาจะร้องยังไง เขาจะร้องไง
หอยหลอดรอ
ตอนตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้
ใช่หอยหลอดรอ
เพราะว่าเป็นคนเหมือนนอนไม่พอแล้วก็เหมือนเป็นคนขาดวิตามินคือเขาไม่ดูแลตัวเองเลยครับ
แรงเดท
อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากละ
ใช่มันเริ่มน่าสน
ทนายเหลือผัว
ทนายครับ
อ๋อทนายทนายดูรุนแรงเกินไปการที่เขาจะต้องดูแลตัวเองนี่คุณคิดว่าเขาควรจะต้องแก้ปัญหายังไง
นิวฟังนะก่อนอื่นเธอต้องหัดดูแลตัวเองบ้าง
อืม
อย่างน้อยๆอ่ะขออย่างเดียวเริ่มจากง่ายๆเลยดื่มซีวิต
อืมคุณรู้จักไหมซีวิตเนี่ย
เคยได้ยินอยู่นะคะ
เคยชีวิต
คือคือคือหยังคะคือหยังคะ
คุณคิดว่าซีวิตคืออะไร
ชีวิตก็คือเป็น
คือ สิ่งที่มีชีวิต
มนุษย์เรา
ซีบีซีว่า
ชีวิตชีวาค่ะ
คือซึ่งจริงๆแล้วกินซีวิตอันตัวเนี้ยก็จะทำให้คุณมีซีวิตซีวา
ชีวิตชีวา มีชีวิตชีวาแมน
ถูกค่ะแล้วยังไงต่อคะคุณโม
ฟังนะคะซีวิตสูตรใหม่เลิศกว่าเดิมมีวิตามินซีมากถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ
เออ
แล้วก็ รสสวรสนะคะขวดเดียวจบเลิศเทียบเท่าแบบเม็ดเลย
อ๋อ
นะคะ กินทั้งทีกินให้ถึงกินแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันหวัดเสริมสร้างคอลลาเจนรับรองสวยสับๆอาจจะสับละเอียดไปนิดนึงอาจจะสับละเอียดไปนิดนึง
อันนี้คือสับยัง อ๋อแต่ว่ากินแล้วมันจะสับกว่าเดิมคุณนิวคุณทนาย
ใช่
ใช่
สนธยามีอะไรเพิ่มเติม
ก็แนะนำเลยนะคะว่าต้องดื่มเช้าเย็นเนี่ยเวลาเราไปปาตรงปาร์ตี้อะไรเนาะร่างกายเนี่ยเวลาดื่มลงดื่มแล้วมันก็จะขับออกมาตลอดเลยทำให้ผิวเนี่ยสดใสสว่างกระจ่างใสค่ะแล้วก็ร่างกายก็จะแข็งแรงด้วย
ทางฝั่งเนี้ยเขาหา solution มาให้พวกคุณแล้วว่าเนี่ยพวกคุณได้ลองกินซีวิตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นคุณคุณลองลองลองชิมดูก่อนไหมเผื่อมันอาจจะทำให้ปรับจูนกันได้กอดกันได้เนาะโอเค ปึ้ง
ป๊าดคือแสบแท้
แซ่บ
อร่อยแล้วหอมสวรสมาก
โอ้ย
หอมมากเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
ไม่ บางคนบอกว่าอุ๊ยกินแล้วมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวหรือเปล่าพอเปรี้ยวพอเปรี้ยว
ผสมบ่เปรี้ยวด้วยค่ะ
เปรี้ยวหวานลงตัว
เยอะ
เพราะหวานมันต้องตามด้วยเปรี้ย
ด้วยเปรี้ยว
ว
ดื่มแล้วอร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะพี่ฝน
เอาอันนี้คุณสองคนนี่คือจูบปากกันได้ไหมถ้าเริ่มต้น
อยากให้อยากให้เหมือนกันทางทนายโอเคในเรื่องของกฎหมาย
ใช่นี่ก็โอเคนะคะ
ใช่ไหมคุณ
อ่ะคุณ
โจทย์
สนธยา
สองคน
จำเลยโจทย์จำเลยมา
ภาพที่เราจะได้เห็นในซีนต่อไปเนี่ยคือคุณสองคนจะกลับมาครองรักกันได้เหมือนเดิมไหมจูบปากกันได้ไหม
จริง รักกัน ใช่
ใช่
ใช่ก็ต้องขอบคุณคุณอ่าพิธีกรคุณกันจรกันจรนะคะที่ให้ให้เขา
ผักกันจร
ปากกันชอนกิน
ผักกันจอง
คุณคุณคุณกันจรที่จะให้เขาได้จูบปากกันวันนี้
คุณกันชอน คุณปาก เราลาไปด้วยภาพบรรยากาศแบบว่าสวยๆงามๆนะคะกับความรักครั้งนี้ของเขาทั้งคู่นะคะและครั้งหน้านะคะรายการโหนกระสือนะคะเราจะมีลูกค้าอะไรมาอีกและใครจะมาร้องทุกข์พวกเราอีกนะคะติดตามนะคะลาไปด้วยภาพบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ชื่นมื่นค่ะมาชื่นม่านมากๆมา
ชื่นมื่นค่ะไปเลยค่ะชื่นมื่น
คดีจบเลยดี
คดีจบคดีจบ
หอมกันจริงๆอย่าจะ
ไม่เอาเดี๋ยวแฟนเธอ
มึงต้องเป็นห่วงกูไม่ใช่เป็นห่วงเขา
เป็นห่วงกูเหมือนกันเลยเหี้ยเดี๋ยวปากมึงง่าเพราะมันหมดเลยอะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลอดก็ตอบหน้ากูทำไงล่ะ
ปากเหี้ยวรองเท้าแตะเหี้ยวรองเท้าฟิปปอบ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต้วาเท
สวัสดีค่ะ โต้วาเทยไม่เขาแบบเปิดแบบใหม่ไหมเพราะว่าเขาเป็นคนอินดี้ไง
ย
เออ
เป็นสาวอินดี้แบบว่าเออปีลึกค่อนข้างลึกอยู่อีหนุ่มแต่งตัวนี้มึงมาในธีมอะไรนะ
ปีลึกวะ ลึก flower power flower พลังดอก
เออ เออของมึงอะประธีมอะไรวันนี้
อ่า power yellow พลังเหลือง สายเหลือง
อ่ะพี่โมอ่ะพี่โม
ไม่วันนี้
Powerpuff Girl ได้ปะ
เออ
Powerpuff Girl ได้
ไอ้แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่ตอนนี้คือประเด็นร้อนแรงสุดๆและ
ค่ะ
เออ
เข้ามากกับ topic เรื่องราวของเขาเนี่ยคือแบบนี่เขาไปออกรายการโหนกระแสอะไรมาด้วยนะมึง
โห
กับประเด็นคือปลาร้าต้มสุกกับ
กินสด
<laughs> กับกินสด
กินสดเลย
ใช่
จะสดจะต้มจะอะไรก็แล้วแต่แต่อีเนี่ยเป็นคนมากละแต่อีเนี่ยเป็นคนมากละ อีเนี่ยเราคนใส่โอ่งเลยล่ะ
ไม่ของมึงเป็นปลาร้าอึ่งหรือปลาร้าแบบปลาร้า
ปลางู
ปลาร้างู
ปลาร้าปลาร้า
อ่ะขอต้อนรับกันเลยดีกว่าเนาะคุณ
เออ ค่ะ
ฟลุ๊คกะล่อนและน้ำเพชรอิสรีค่ะ
อาเชิญ
ฟุกกะล่อนกับน้ำ
เชิญตรงกลางตรงกลาง
เข้ามาก่อนแล้วค่อยไหว้ถ้ามึงไหว้นะกล้องก็ไม่เห็น
เพชรดาราสาว
โต้ของเราวันนี้นะคะแฟนใหม่ที่แสนดีหรือแฟนเก่าที่ฝังใจ
ว้าว
ได้ข่าวว่าสองคนนี้แผลสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว
เออ
เออแผลสดแผลสด
เวอร์เวอร์
คนนั้นก็สดอยู่แผล
ไปก็
ไม่หายสักทีเหรอ
โอ้โหผ่าไส้ติ่งมาผ่าไส้ติ่งมา
ไม่ใช่ก็หมายถึงรูปนะ
อ๋อเหรอ
แฟนใหม่ที่แสนดีหรือแฟนเก่าที่ฝังใจอ่ะพี่เป้ย
ก็ต้องแฟนใหม่ที่แสนดีปะ
ทำไม
เออ
เออก็เก่ามันจบไปแล้วเราจะไป
วะ มัน so yesterday เนาะ
เออ so yesterday เราจะไปอยู่กับที่เดิมทำไ
เออ เออมัน
ใช
ม
่
ไม่ใช่อีโมอ่ะ
แฟนเก่าที่ฝังใจค่ะ
ว้าว
เพราะว่าของเขาดีเหรอ
ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่
มันจำ
เฮ้ย
อีอีอีหนุ่มก่อนอ่ะ
หนูเอาแฟนใหม่ที่แสนดีเพราะหนูรู้สึกว่าหาอะไรใหม่ๆบ้างอันเก่ามันก็เหมือนเดิมมันแม่
ทำไมอ่ะ เนาะ เออมันอ่ะมึงอ่ะ
มันไม่สนุก
แฟนเก่าที่แสนดีเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
บ้า
แฟนเก่า
ดอก
เวอร์
อีดอกแฟนเก่าที่แสนดีมึงจะทิ้งทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออมึงอ่านบีไม่ได้ดอก
เออ เออเพราะฉะนั้นอยากได้แฟนใหีม่ที่จริงใจ
ไม่ม
ค่ะ
อ่ะพี่โฟพี่โฟกอ่ะ
แฟนเก่าที่ฝังใจค่ะ
มีโอกาส return ไหมคะสื่อความสนใจ
เขาไม่รี
อ๋อแต่เราอยากรีเหรอแต่เราอยากรีเหรอ
แต่เรารีปะ
อ่ะพี่ฝนเลือกอะไรอ่ะพี่ฝนเลือกอะไร
อะไรเขาเป็นพิธีกร
อ่ะคุณ
แย่ขอเลือกเป็น แฟนใหม่ที่ฝั่งมุกแล้วกันฝั่งมุกแล้วกันฝั่งมุกแล้วกัน มีอะไรบ้างนะ
ฝั่งฝั่งแรงเกินยี่ดอก
แฟนเก่าเอาแฟนเก่าดีกว่าแฟนเก่าแฟนเก่า
แฟนเก่าที่ฝังใจเนาะแฟนใหม่ที่แสนดีไปยืนด้วยกันหน่อย
อ่าแฟนใหม่ที่แสนดี
มึงแฟนใหม่
โอ้โหอีเพชร
อันนี้แฟนเก่าอุ้ยเหลืองสลับเป็นเหลืองหมดเลย
เออ
เป้ยกระม่วงค่ะ
หัวม่วงหัวม่วง
เอาล่ะวันนี้สนุกวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะไปค่ะกับ topic นี้ค่ะแฟนใหม่ที่แสนดีหรือแฟนเก่าที่ฝังใจไป อ่ะมาก่อนที่เราจะไปโต้กันนะคะ อยากฟังประสบการณ์ของทั้งสองฝั่งก่อนอ่ะขอฟังฝั่งนี้ก่อนละกัน
อย่างอย่างของดิฉันนะคะก็คือแฟนเก่าเนี่ยมันคือประสบการณ์ทั้งทั้งด้านของ
ค่ะ
love story เพราะว่าในการที่เรามีความรักเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีเรื่องทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ทุกวันนี้ถ้าเราแบบมองกลับไปมันก็คือเป็นประสบการณ์ความรัก ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวกันหรือวันวาเลนไทน์ที่เขาแบบ ซื้อโกรธเก็บกระดูกมาให้
เขาค่อนข้างโรแมนติกมองกันไกลเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดกลับไปคบกับแฟนเก่าดิฉันคิดว่าดิฉันคบได้ เพราะทุกวันนี้ดิฉันก็รักเขาอยู่นะคะ
ในส่วนตัวก็มีความแบบฝังใจในเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเรายังพิชิตใจเขาไม่ได้ก็มีแบบบางทีเราจากกันยังรักกันอยู่ก็มี เพราะว่าแบบบางทีมันเหมือนระยะเวลาหรือว่าเหตุการณ์ตอนนั้นที่เราแบบยังไม่พร้อมแล้วเขาก็ยังไม่พร้อมมันก็มีอยู่เราถ้าสมมุติว่าได้กลับไป return เนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าเป็นแฟนเก่าและเป็นแฟนใหม่ที่ดีมากๆก็ได้
ฟังนะ ฟังมึงรีไม่ได้ค่ะ คนที่รีได้คืออ้วน return ค่ะอ้วน return ค่ะ โม return กูไม่เคยได้ยิน
ส่วนตัวมองว่าแฟนเก่าอะค่ะเขาสร้างมาตรฐานที่ดีไว้แล้วก็ให้ประสบการณ์เราแล้วยังสามารถพัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้ด้วย
อ่าของคุณปุ๊กคะประสบการณ์
เวลาที่ผ่านมามันดีมากๆอะไรอย่างงี้ มันก็แบบเป็นแบบ moment ที่ยังจำอยู่ตลอด คอยเตือนตัวเองเอาไว้
แม้ว่าเขาจะซ้อมเราหรืออะไรไม่มี
ไม่มี
อุ๊ยดิฉันนะคะโดนอ่ะ
อ๋อ โดนซ้อมเราก็ชอบ
คือแฟนหึงกลางคืนออกไม่ได้เลยหกโมงเย็นต้องรีบอาบน้ำ
เออ
โทรมาเล่าเลยอ่ะตอนนั้นออกไปเที่ยวโดนนี้แปรงทองเหลืองตบหน้าแปรงทองเหลืองตบหน้า
นอนแล้ว
อ่ะฝั่งนี้มั่งแฟนใหม่ที่แสนดีมันเป็นยังไง
ไม่รู้สึกว่ายังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วป่ะขึ้นชื่อว่าแฟนเก่าอ่ะก็เลิกกันแล้วมันก็ไม่ดีป่ะพี่เราก็ต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆที่มันฉ่ำกว่าสดใสกว่าสดชื่นกว่า
เออ เออ
แล้วเราอ่ะก็ไปทำการบ้านกับคนใหม่ให้มันดีกว่าเดิมอะไรที่เรามีปัญหากับแฟนเก่าเราไปเริ่มใหม่สิจะดีกว่าไหมคะทุกคน
เออ
คอเป็นไรอ่ะ
เออพออะไรดอก
ก็จากประสบการณ์นะคะถามว่าแฟนเก่าดีไหมมันก็ดีแหละมันก็ยังฝังใจเราอยู่แต่อะไรใหม่ๆขนาดปียังมีปีใหม่วันออกรถยังมีออกรถใหม่ ใช่มันก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรที่ใหม่มันย่อมดีเสมอ
เอออ่ะของอีเปร่า
เอ อ
คิดเหมือนกันเลย หนูรู้สึกว่าอะไรที่ใหม่ๆมันก็ดีกว่าอะไรเดิมๆอยู่แล้วใช่
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ตั้งแม้ว่าคนเก่าจะตามมาตื้อเราก็ไม่
ไหม
กลับกลับ ไม่กลับ
ไม่กลับหรือว่ากลับ
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าอะไรใหม่ๆดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
กลับไม่กลับเนี่ย
ไม่
ไม่กลับ
มึงโอเค
กลับ
เออไม่กลับ
อีดอกเอาซีวิตให้อีเหี้ยนี่ดื่มหน่อยดิ
เออ
มีข้อดีอะไรบ้างราวแรกไปค่ะ
แฟนเก่ามันจำเจไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆคือเราอยากได้อะไรที่มันสดใหม่ซาบซ่านสดใสเข้าใจ
ถูก
เออ
feel ป่ะบางที
เออ
ถูก
แฟนเก่าทำเราเจ็บช้ำน้ำใจอะไรยังไงเราก็ทนมาทนมาเรื่อยๆไงน้ำเพชร
ใช่แล้วคนให่ม่เขาทำให้เราแบบว่าลืมเรื่องแย่ๆที่คนเก่าทำไว้
ใช
ใช
ได้
เช่น
่
อย่างประสบการณ์ตัวนี้นะคะคือแฟนเก่าเนี่ยไม่ชอบเราแต่งหญิงมาก
เออ
เราทุกวัน
ฟังนะไม่ใช่แฟนเก่ามึงกูก็ไม่ชอบกูก็ไม่ชอบ ไม่ใช่แค่แฟนเก่ามึงคนในฮอลนั้นไม่มีใครชอบเลย
คือคนใหม่อ่ะเขาจะเข้ามาช่วยเยียวยาสิ่งที่เราไม่มั่นใจคือทุกวันนี้หนูเริ่มมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้น
เออ
อาจจะมั่นเกิน
เพราะว่าแฟนใหม่ เหมือนเขามาปิดปมด้อยในความไม่มั่นใจในการแต่งตัวของหนูแล้ว
คือเราก็จะไม่มีปัญหากับเพื่อนเพราะเพื่อนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเชียร์ให้ไป
เออใช่เพื่อจะเชียร์ให้คบแต่แฟนให่ม่
ใช
อ่
ให้หา
มัน
า
แฟนใหม่ไม่ค่อยมีเชียร์ไปคนเก่า
พลิกถ้วยเก่าเขาชอบพูดกัน
เรื่องที่ดีกับคนใหม่มันจะมีเราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆไหม
ถู
ถ
เช่นูเช่น
ก
ก
สมมุติว่าคนเก่าสอนให้เราฟังเรื่องผีคนใหม่จะสอนอะไร
ฟังเรื่องหงเรื่องหุ้นอะไรเป็น่การแบบว่าพัฒนาชีวิตที่อะไรฟังเรื่องการลงทุนลงอะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากรู้สึกว่าเอออยากถ้าเกิดว่ามีแฟนที่โตกว่า
ใช ถูก ใช่
เออ
คุยเรื่องที่มันโตกว่ามันก็คงจะดีนะเออเข้าใจ
ใช่ อยากหน้าตากูอยากปาด้วยอีดอกละ
feel เปล่า
เออ
คังอีดอก
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสังคมใหม่ๆก็มีแฟนหล่อๆเราช่วยเราส่งให้เพื่อนเราได้ไหมอีน้ำเพชร
เออ ได้สิใช่บางที
ส่งต่อได้อีก
ส่งต่อได้อีก
เราเป็นสังคมไฮโซอย่างพี่ฝนนี้อยู่สังคมไฮโซไฮโซ
เออ
ใช่
ดารงดาราก็ส่งมาให้เพื่อนๆเรา
เออเออ
ใช
ได้
ใช่่
อะไรใหม่
อ่านี่คือข้อดีของแฟนใหม่
ข้อดีของแฟนใหม่
คือมันมีแต่เรื่องบวกๆทั้งนั้นแหละ
บวกบวกทั้งนั้นเลย
เออ
และนี่กลุ่มเนี้ยเวลามีอะไรอย่างเงี้ยไปปาตรงปาร์ตี้ส่งน้ำเพชรไปก่อนเลยใช่ก็จำไว้นะลูกพึ่งใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวต้องอิ่มกันด้วยเออเราก็ต้อง charity share sharing is caring เข้าใจ
ปึ้ง เออ จริง
feel ไหม
เออ
ๆถูก
น้ำเพชร
เออ
ถูกเข้าเข้าใจค่ะ
มีเพื่อนผัวก็ส่งมาทางนี้
ใช่เพราะเธอเป็นหน้าเราเป็น
เราเป็นเสียงเราเป็นเสียง
มาฟังข้อดีของฝั่งแฟนเก่าบ้าง
หลาย ๆ เรื่องที่เราเคยได้เรียนรู้กันว่าจะเป็นเรื่องของการเรื่องอย่างว่า
เออ
ซึ่งแบบเราก็อาจจะเข้ากันได้ดีแล้วเข้าใจไหมคะเราก็ไม่ใช่ไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่อย่างบางคนเราอาจจะไปเจอแฟนเก่าที่ทุกอย่างดีหมดแต่เรื่องอย่างว่าอันเท่านี้
เออมันแมทชิ่ง
เออ เราไม่รู้หรอก
มันก็จะเฟลอีกมันก็จะไม่ได้อีกหรือว่าบางทีมาอันเท่านี้
เออ
ก็ไม่ได้อีกเพราะมันมันก็ไม่แมทกับ
ไม่ได้ สรีระ
เอ อ
อ่ะแล้วเราอ่ะฟุก
แฟนเก่าบางคนเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงเนาะพี่นิว
ใช่ค่ะ
เช่นเช่นเช่นอะไรบ้าง
เช่นเช่นอะไรเช่นอะไรอยากรู้ด้วย
เช่นเช่นเช่น
ทุกอย่าง
ตอนเนี้ย
ทำให้เราได้ทุกอย่างเลย
เช่น
เออ
ตีพึ่งหลวงให้ได้อะ ที่โบสถ์วัดอะขึ้นไปเลยบน
ก็เลยเออก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่กับใครเพราะว่ามันอาจจะผิดที่เราไงไม่ได้ผิดที่เขาเพราะแฟนเก่าเขาดีมากๆ
อุโบสถอะ
มึงยังไม่โทษตัวเองมึงก็ยังโทษตัวเองอีกนะอีฟลุ๊คเนาะ
ไม่ใช่ คือหมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนเก่าเนี่ยคือสมมติถ้าคุณเดินตดปุ๊บคุณจะตดยังไงต่อหน้าแฟนเก่า
ไม่ไม่เคยตดค่ะดิฉันเป็นดารา
อ๋อเหรอแล้วคุณขี้คุณปิดประตูห้องน้ำไหม
ไม่ปิดค่ะดิฉันขี้ใส่กางเกงดิฉันขี้ใส่กางเกง ขี้แต่ก่อนเข้าบ้านแล้วค่ะ
อ่ะคุณโมมีเสริมอะไรไหมคะ
บอกง่ายๆเลยวัวเคยคาม้าเคยขี่แฟนใหม่ก็ตามจริงมันคือต้องสุ่มอะเราไม่รู้ว่าเซ็กเราจะเข้ากันได้หรือเปล่าการใช้ชีวิตเราจะเข้ากันได้หรือเปล่านิสัยต่างๆคนเดิมอะเราเรียนรู้มาแล้วความผิดพลาดคืออะไรเราสามารถปรับได้แล้วมันไม่มีหรอกนะที่แฟนใหม่จะมาเรียกเราว่าแม่จ๋านึกออกปะแฟนเก่าเขาเรียกฉันแม่จ๋าความทรงจำมันก็ด
เออ เออ เออ
ไม่อันนี้เล่าหรืออวดอ่ะอีเหี้ยแล้วแฟนเก่ากูเรียกกูว่าแม่ซื้อแม่ซื้อกูไม่อวดเลย
ี
เออ
มันก็มีเรื่องดีหลายๆอย่างที่เขาแบบรับเราได้
ฟังเพลงอะไรพอสมมุติเราเปิดปุ๊บเราจะรู้
เราได้ยินเรานึกถึงเลย
นั่นคือเพลง
น้ำตาจระเข้
อ่ะ
อย่างที่คุณอิงค์วรันธรเคยกล่าวไว้นะคะว่าลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะคะ
ลบ
มันไม่มีทาง
ลืมใครสักคน
เดี๋ยวกูลืมแล้วนะเดี๋ยวกูลืมแล้วนะ
มันไม่มีทางลืมใครสักคน
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
อ่า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเพลงลบไม่ได้ให้ลืมในเวอร์ชั่นของภาคกลางทางฝั่งทางใต้เนี่ยเป็นลบไม่ได้ช่วยลืมเป็นร้องไงคะ
กูเป็นคนใต้สิกูเป็นคนใต้สิ
ใช่ไม่ต้องพูด ชื่อเพลงก่อนเอาชื่อเพลงก่อน
ที่จะลืมใครสักคน ที่นุยที่นุย
พี่นุ้ยนั่งยังรัก
อย่างอย่างรักอย่างรักไอ้บ้าว
ข้อเสียมั่งของแฟนเก่าที่ฝังใจแล้วก็แฟนใหม่ที่แสนดีนะไปค่ะราวสองค่ะอ่ะฝั่งนี้ก่อน
คือแม่เคยได้ยินไหมหนังสือเล่มเดิมอ่านกี่รอบก็จบแบบ
เดิมเส้นเรื่องเดิมพระเอกตัวเดิมตัวร้ายตัวเดิมเพื่อนเป็นหมาเหมือนเดิม
คือเคยได้ยินไหมว่าโลกเนี่ยจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่มาให้เราได้เรียนรู้ได้เจอก่อนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่เพราะฉะนั้นแฟนใหม่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์
เมื่อกี้เขาบอกว่าอย่างเรื่องอย่างว่าเขาอาจจะลงล็อกกันแต่คนใหม่ต้องมาสอนอะไรกัน
อะไรบางอย่างมันไม่ต้องสอน skill เอวเรามันติดตัวตั้งแต่เกิดพอรู้เลยว่ามันจะแงบยังไงไม่แงบยังไงถูกไหม มันจะรู้อ่ะขอดูสะโพก
คนที่ใช่นะคนคนที่ใช่
ปึ้งปึ้ง
คนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่
หาวดูตะไบเล็บ
แล้วเขาบอกว่าเขายังติดคำว่าแม่จงแม่จ๋าของคุณที่แฟนใหม่เรียกคุณว่าอะไร
แม่แม่
อุ้ย แต่สมมติว่าอ่ะพูดแฟนเก่าพูดแม่จ๋ามาสี่ห้าปีคบกันปุ๊บปุ๊บวันวันหนึ่งมามึงเจออีแม่โอ้โหมาเลยขากูทางตึงอย่างนี้มาเหอะพี่มา
ปึ้ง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 
ขากูตวัดเอวมาแล้วก็อึ้งอึ้งอึ้ง
เห็นไหมล่ะคะ
เห็นปะส่งผลนะแฟนเก่าเนี่ยทั้ง mental health ทั้ง physical ทั้งทางร่างกายตับไตร่างกายก็ไม่ดีแล้วจะอยู่ทำไมเราไปอยู่กับคนใหม่ที่มันซาบซ่านซูซาให้มันตวัดเอวแล้วปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เออ
ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รู้พฤติกรรมของแฟนเก่าเราว่าคนนี้เรามีประสบการณ์แล้วเราจะไม่ให้มันเกิดกับแฟนใหม่ของเรา
สมมติว่าอย่างของเขาคือเขาขี้หน้าบ้านมาเราทำกับแฟนใหม่มา
เราปูแผ่นรองฉี่ แผ่นรองขี้เขาใส่แพมเพิร์สใช่ไหมให้มันดูสะโพกพายใช่ไหมเราก็ยืมได้ แบ่งปันให้เรามันดูเป็นนิกกี้มินาส is that you yeah
อยากฟังข้อเสียของอีฝั่งแฟนใหม่มั่งไปค่ะ
ค่ะคือดิฉันคิดว่าถ้าหากดิฉันเลิกกับแฟนเก่าแล้วไปหามีแฟนใหม่ไปเรื่อยๆมีแฟนใหม่เรียนรู้ไปเรื่อยคนแถวบ้านเขาไม่ด่าดิฉัน แล้ว
แต่ฝั่งนี้เขาชอบค่ะ
ซึ่งดิฉันเนี่ยเป็นสังคมของชีวิตแบบชนบทซึ่งการที่เราจะมีผัวเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องเสื่อมเสียนะคะ
ก็คือเขาจะด่าว่าอีเป็นอีทองประกายแสดเป็นอี
เลยแหละ เลยแหละไม่ทองประกายแสดหรอก
อ๋อ เออแต่ข้อเสียของแฟนใหม่มีอะไรมั่งฟลุกถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องไปเรียนรู้
พี่ฝนกว่าจะรู้จักกันอ่ะมันยากมากหมายถึงว่าตอนแรกๆเขาก็ต้องทำดีกับเราอยู่แล้วแฟนใหม่ทำดีอยู่แล้วแล้วจะรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะทำไปตลอดแต่แฟนเก่าเรารู้ไงว่าแบบว่าเราเป็นยังไง
ใช่
ไอ้คนดี
อะไรมึงอะดีๆมึงอะดีๆ ยังไม่มีใครทำอะไรมึงเลย
เออกูอยู่เฉยๆอีดอกโอ้โห
ก็ฟังอยู่เนี่ยเออ
ๆคือว่าเขาเป็นแฟนใหม่
วาตานาเบะแล้วมึงอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะรักแฟนเก่ามากๆเนี่ยมันต้องมีข้อดีมากๆและถ้าสมมุติเราไปหาแฟนใหม่อ่ะเราเมื่อไหร่จะเจอคนที่ใช่คนที่ถูก
ที่เรารักแบบมากๆใช่ไหม
ถูกต้องกว่าเราจะแบบรู้จักเขาจริงๆอ่ะกี่ปี
ใช่ แล้วอย่าลืมนะคะว่าการที่เรามีแฟนใหม่อ่ะเราไม่ได้ศึกษาแค่แฟนใหม่คนเดียวนะเราต้องศึกษาทั้งแผงเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่สังคมเขาพ่อแม่เขาเพื่อนเขาตางๆ
ครู่เขายามที่หมู่บ้านเขาข้างบ้านป้า
เออ หมาเขาสัตว์เลี้ยงเขา
ใครโทรศัพท์ออกมาเช็คซิมึงโทรหาใครเนี่ยใครอีนี่ใคร
เออ
แฟนใหม่ต้องสืบประวัติไหมว่าเช่น
สืบ โจรหรือเปล่า
อ่า
มีเมียมาไหม
มีเมียมาไหมลูกติดไหมมี
ใช่เป็นใคร
ต้องไปศึกษาช่วงโปรโมชั่นของเขาอะเข้าใจป่ะช่วงโปรโมชั่นที่เขาต้องการจะจีบเราเพราะเราเป็นคนจีบยากอันนี้ต้องต้องยอมรับ
หนี้สินไหม เออ
ไม่แล้วอย่างแฟนใหม่เขาบอกว่ามีข้อเสียไหมกับเรื่องเซ็กที่เขาบอกว่าเขาเกี่ยวขาเข้ามาได้เลยอะ
ก็เราเรายังไม่รู้ไงว่า
เรายังไม่รู้ไงมันสิ่งที่เกิดขึ้นเรายังไม่เคยเจอไงมันต้องไปรู้หน้างาน
ใช่ แต่แฟนเก่าเราเคยแล้วไง
ก็เดิม
ก็ไม่เดิมแต่มันก็โอเคมึงก็
ไม่เดิมมันอาจจะดีมากที่สุดก็ได้เราพยายามคิดไปเองว่าอันใหม่จะดีกว่าโนค่ะอันที่มีอาจจะเลิศแล้ว
พวกหล่อนสันส่อนหรือเปล่า
ๆสุด
หล่อนมันไม่พอหรือเปล่าเออเปล่าเออฝีดาดเจี๊ยกนะคะ
พวกหล่อนระวังนะฝีดาดเจี๊ยกนะฝีดาดเจี๊ยกนะ กำลังระบาดนะจ๊ะ
ฝีดาดเจี๊ยกนะคะ
อุตส่าห์เที่ยวเจ็ดวันกลับมาร้องเจี๊ยกอ่ะไม่เอานะคะ
เออเออ พร้อมนะโต้ไฟแลบมาค่ะ
เราเรียนหนังสือเนี่ยหนังสือมันมี lesson one lesson two lesson three เธอถ้าเธอไม่ศึกษาคนไปเรื่อยๆเป็นโง่นะคะโดนเขาหลอกเราก็ไม่รู
เป้ยเข้าใจผิดแล้ว
้
ไม่เออเรื่อง
แบบนี้มันเรื่องของความรัก
ใช่ได้เรื่องความรักมันใช้ได้เหมือน
ของความรัก
ความรักไม่ใช่
กัน
เพื่อนก็ได้อยากศึกษาก็ศึกษาคนอื่นที่ไม่รู้จัก
หนังสือ
แล้วแฟนเก่าเธอที่เขาบอกว่าดีดีดีอ่ะถ้าเธอไม่ลองเปิดใจหาคนใหม่เธอจะรู้ได้ไงว่ามันจะมีดีกว่าคนเก่า
แล้วกูขโมยถังแก๊สปิกนิกเขาอะเขาไม่แจ้งจับกูก็บุญแล้วอีเป้ยทำไมกูไม่รักเขาล่ะ
ขโมยมาทำอะไรวะ
ขโมยไปขายช่วงนั้น
ได้ถังเท่าไหร่
ติดมาติดมา
โอ้ โหเฮียอย่างรวย
แล้วเวลามึงขอพรกับพระแม่ลักษมีมึงขอแบบรูปแบบแฟนเก่าเหรอ
เออ
ก็ต้องขอแฟนใหม่
เธอก็ต้องขอแบบว่าให้ได้ดีกว่าเดิมให้ทำทุกอย่างมันดีกว่าเดิม
ไม่นะความรักอะไม่เคยขอพระมงพระแม่ค่ะถ้ามันจะมาเองมันก็มาเอง
สภาพมึงอ่ะมึงมึงอ่ะไม่ต้องขอหลายๆคนข้างๆอ่ะขอขอทุกวัน
ขอหน่อย
เขาบอกว่าแฟนเก่าเขาไม่ชอบผมยาวแบบนี้ทำไง
ก็
บวช
ก็ก็ก็บวชเลยก็ตัดแต่ยอมไหมล่ะก็ยอม
ยอมไหมล่ะ
เขาชอบที่เป็นแบบนี้
เห็นไหมล่ะ
อะไรอะไร
ไม่แต่ของเขาคือเวลาถ้าไปเดทก็กินแต่ของเดิมป่ะสมมติว่าถ้าเกิดสมมติว่าชอบกินยำก็ยำอยู่
ใช่ ยำอยู่นั่นเอง
แล้วของมึงเรากินอะไร
ลาเป็ดผู้ใหญ่แป๊ะ
เออเรากินบรีชีสเป็น cheese board กับเอ่อพวกสบิยองอะไรว่าไปไวน์ดงไวน์แดง
ตะบิยอง
อีเหม็นแฟต
สุดท้ายก็กลับมากินเหมือนเดิม basic
เออ
คนเก่าเอลเอลเป็นไงคนเก่าเอลเป็นไงกับคนใหม่เอลเป็นไงอ่ะคนเก่า
ปึ้งนั่งนั่งปึ๊
นะ
สบายเล็บ
บปึ๊บยังไงเธอเอาไงเสร็จยังเสร็จปึ๊บ
ปึ้ง
เพชร
คนเก่าถ้าสมมติว่าเรา basic เราก็ใช้ basic ได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากมีอะไรใหม่ๆเราก็ทำท่าสิจะไปยากอะไร
ท่าไหน
ปึ้ง
เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้ว
ไม่ มันมีท่าใหม่เสมอ
อ่ะก็มาใหม่สิ
ได้ไง
ไม่อีนิวมีท่าใหม่เอาท่าใหม่อะไร
แต่คนเก่าแต่ท่าใหม่
ปึ้งปึ้งปึ้ง ตึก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 
โคตรเสียวโคตรเสียว
เถียงกันไม่ได้นะคะ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาเป็นคนบอกเราดีกว่านะคะ ว่าเราต้องควรจะกลับไปคบกับแฟนเก่า หรือควรจะคบกับคนใหม่ดีกว่านะคะ ไปค่ะโค้ชกิ๊กค่ะจากขับกิ๊กค่ะ
สวัสดีครับ ผมอนิตโอสถานุเคราะห์ครับ หรือคนจะรู้จักว่าโค้ชกิ๊กนะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านความรักมา ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสัมพันธ์และความรักครับ ถ้าพูดถึงแฟนเก่าข้อดีคือเรารู้จักมันอยู่แล้ว อย่างน้อยก็คือว่าอ่ะไม่ใช่ สิบแปด มงกุฎมาหลอกเราถูกไหมอ่าหัวนอนปลายเท้าพอรู้จักอยู่แล้วพ่อมงพ่อแม่อะไรพอรู้จักอยู่แล้วเขาเรียกวัวเคยค้าม้าเคยขี่อ่ามันก็เขาเรียกว่ารู้จังหวะรู้อะไรกันอยู่แล้ว อันนี้คือข้อดี ข้อเสียของแฟนเก่าก็คือทำไมมันเก่าล่ะ มันก็คงต้องทำอะไรเร็วๆหรือชั่วๆบางอย่างถูกไหมคุณก็เลยรู้สึกว่าไปกันต่อไม่ได้ อันนี้คือข้อเสียที่เราต้องมาดูว่าทำไมคุณไปกับเขาต่อไม่ได้ ส่วนในเรื่องของแฟนใหม่ของใหม่มันตื่นเต้นกว่า ของใหม่มันชุ่มชื่นหัวใจกว่า ของใหม่มันดูสนุกกว่ากระเป๋าใหม่รถใหม่ดีกว่าไหมอ่าฮะดีมันมีเขาเรียกว่ามีความใจเต้นอยู่ สิ่งที่เราไม่รู้คือเราไม่รู้จักเหมือนกับแฟนเก่าอะตกลงเขาสิบแปดมงกุฎปะวะเออมันหลอกมั้ยวะเวลาอารมณ์พีคขึ้นมาแล้วมันจะเอาไงวะยังไม่ได้เรียนรู้เป็นสิ่งที่ต้องไปไปไปเรียนรู้ในคนใหม่ ดังนั้นข้อดีของคนใหม่คือความสดความใสความตื่นเต้นใหม่อะโลกใหม่อะนะฮะมันก็รู้สึกว้าวกว่า แต่ข้อเสียหรือข้อเขาเรียกพึงระวังก็คือเรายังไม่รู้จักเขา แม่งเป็น toxic ก็ได้นะนะฮะความสัมพันธ์เป็นพิษก็ได้นะ narcissism อะไรเขาเรียกว่าโรคหลงตัวเองก็ได้นะเพี้ยนในเรื่องใดก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไปวัดต่อถูกไหมฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันทำให้ใจเราเต้นนะครับดังนั้นถ้าจะเดินต่อไปก็เป็นสนามที่ต้องใช้ความระมัดระวังแต่มันจะสนุกกว่าสำหรับคนที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับใช้เวลาอีกนิดนึงอย่าเพิ่งรีบคุณโชคดีนะยังมีอะไรมาให้เลือกนะทั้งผัวเก่าผัวใหม่อะไรเงี้ยคุณคุณโชคดีอยู่นะนะครับคนบางคนเขาไม่มีอะไรให้เลือกนะดังนั้นเล่นเกมตรงนี้ให้เป็นทอดเวลาดูไว้นานๆสุดท้ายนะคนรักจริงเนี่ยนะเขายอมใช้เวลาคุณแล้วก็จะอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นร่วมทุกข์เขาก็ไปร่วมสุขเขาก็ไปแต่ถ้าคนที่แบบว่ามาแค่สุขอย่างเดียวทุกข์ไม่เอาเลยลำบากไม่เอาเลยตื่นเช้าไม่เอาเลยอะไรไม่เอาเลยเดี๋ยวคุณพอจะวัดได้แล้วล่ะแฟนเก่าหรือแฟนใหม่สุดท้ายใจคุณอะเป็นคนตอบเองแต่ขอให้เลือกคนที่เขาอยู่ในทุกโมเมนต์และพร้อมจะเดินไปกับคุณครับ
อ่าขอบคุณโค้ชกิ๊กนะคะไม่ก็อย่างที่พี่กิ๊กบอกไปนะคะว่าแบบว่าถ้าเราจะกลับไปคบกับใครเราก็ต้องไปศึกษาดูเอาว่าเขาดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ไม่จริงๆมันก็อยู่นั่นแหละเพราะบางทีอ่ะแฟนเก่าเราก็เลิกบางทีอาจจะอาจจะเป็นเพราะเราไม่ดีเองก็ได้
แล้วแต่ใครกลับไปคบกับแฟนเก่าแฟนใหม่อะไรก็พิมพ์มาบอกเราแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วแต่บุญแต่กรรม
เออแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะแต่ส่วนฟลุ๊กไม่ return แน่ๆ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
น้องจะตอบต่อเมื่อมี backdrop เท่านั้น
อ่า
วันนี้นะคะขอขอบคุณทั้งสองคนมากนะคะอ่าฟลุ๊กนะคะแล้วก็น้ำเพชรนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะลูกค้านะคะซีวิตนะคะ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆนะคะ เครื่องดื่มวิตามินซีวิตนะคะที่ปรับสูตรใหม่เลิศกว่าเดิมจ้า
อย่าลืมนะคะกินทั้งทีต้องกินให้เห็นผลจริงนะคะด้วยวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะพร้อมกับรสชาติใหม่รสเสาวรสนะคะออกใหม่รสชาติแปลกใหม่ต้องลองค่ะ
พวกเราลองกินแล้วนะคะอร่อยมากนะคะ
ใช่แล้วเป้ยจะบอกว่าเป้ยแบบแทบไม่เคยกินวิตามินรสนี้เลยนะคะบอกเลยว่าจึ้งนะเขาเขาให้ได้มากกว่าเยอะกว่าราคาเท่าเดิมรสเวอร์คุณนา
สองคนมีอะไรฝากผลงานไหม
ก็ติดตาม YouTube ค่ะ YouTube
ก็คือตอนนี้ทำสถิติไปแล้วนะคะทุบสถิติ World แบบ record ไปแล้วนะคะเจ็ดชั่วโมงน้ำเพชรมีอะไร
ของเพชรมีช่องเหมือนกันค่ะเป็นช่อง YouTube ค่ะชื่อเพชรน้ำดีก็จะมี cover เพลงแล้วก็มีทำ vlog เหมือนกัน
ค่ะฝากกดไลค์ก็แชร์คลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครนะคะทีมงานโต้วาเทยทุกคนต้องขอตัวตามต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเราลืมไม่เราไม่มีคำคมเราไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีฝนไม่ใช่กะละแมอีดอก